Love my ass and my abs in the video for promiscuous. My style is ridiculous, ridiculous, ridiculous. You see us in the
ไอ้หนูขอให้เองโชคดีกับการสอบนะ
ครับ เป็นยันคือหนูมีความคิดตรงที่ว่าจะขายให้โขนไปเลยอ่ะขายให้เกลี้ยงไปเลยเตียนไปเลยแล้วก็ ให้เงินพี่เขาหรือว่าให้น้าก็ได้จะไปทำอะไรก็
ให้เงินพี่ใคร
พี่เมย์
พี่ว่าเอาไปให้หมอก็ได้นะ เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดใช่
ให้หมีจัดการก็ได้นะลูก
ใช่
ให้หนูไหมหนูจะเอาตังค์ไปกินข้าว
มึงหุบปากเหอะไอ้ควายโดนเขาหลอก
ให้เป็นส่วนกลางไง
ไม่ครับ
เฮ้ยไอ้โพนี่
คุณน้า
ว่าไง
หนูอยากนี่ พี่หนู
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เราเป็นพี่ควายเหรอเราเลี้ยงควายเหรอ
อย่าว่าหนู
ไม่ใช่ครับ อันนี้ผมจะมาเสนอเรื่องไอเนี้ยครับเรื่องทีมบริหาร
ครับผม
อยากเสนอเป็นชุดของเป็นพี่ออโต้ได้ไหมครับ
ออโต้
ไม่รู้นะใช่ครับ
พี่ออโต้พี่เด่นชัยอะค่ะ
ออโต้เด่นชัยเหรออ๋อไอ
ใช่ค่ะพี่ที่อยู่ทุกสถาบัน
อ๋อ
แต่ว่าพี่เขาทำงานดีนะ
แล้วเขาคนละชุดกับชุดนี้เหรอ
ไม่คือเขาไม่ได้ยุ่งอะไรกับชุดนี้เลยครับคือแบบ
เดี๋ยว อย่าบอกนะ อย่าบอกนะ
อะไรอ่ะ
ครับ
ว่า มี something
น่ากลัวตรงนั้น
ไม่อันนี้ผมว่า
น่ากลัวว่าไง
ชุดบริหารชุดก่อนผมว่ามัน
ว่า
คือเราเคยคุยกันแบบ หลายๆคนแล้วคือเขาแบบ ยังไม่ค่อยพอใจกับการที่เขาบริหารตรงนี้เท่าไหร่ เขาไม่ได้แก้ไขปัญหาหรืออะไรเลยหรือไม่ได้ พัฒนาหรือปรับปรุงส่วนที่มันแบบ ต้องแก้ไขอะไรครับ
โอเค
มีปัญหา
ได้งั้นเดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวผมต้องถาม กูรูก่อนเอ้ยไอสวิตอ่ะ
หนูขอ
สวิต
อันนี้คือเป็นในมุมหนูที่แบบว่าเพิ่งมานะคะก็คือแบบว่า หนูอ่ะมีปัญหาเรื่องการ
เรื่องสมอง
ยืนเวรถูกไหม
โอเคอ่ะ
ไม่ใช่หนูมีปัญหาเรื่องการยืนเวรก็คือเวรหนูว่า6 โมงเช้าถึง9 โมงเช้าแต่เวลามี story อะค่ะหนูตั้งใจเข้ามาไล่เคสก็คือหนูอะเล่น3 รี แล้ว หนูอะก็เพิ่งนึกได้ว่าโอเคหนูอยากจะไปเสนอเรื่องการขอย้ายเวรเพราะว่าเห็นพี่บางคนที่แบบ เขาก็ย้ายเวรกันได้โดยที่แบบว่าให้เหตุผลอะไรก็ว่าไป แล้วก็หนูก็เลยลองขอย้ายดูค่ะแต่ว่า เขาตอบกลับมาว่าก็หนูฟาร์มดึกๆกับผู้ชาย
อืม
นั่นแหละแต่ว่า บางทีหนูเข้ามาไล่เคสอะค่ะนะคือหนูอยู่ตั้งแต่6 โมงเช้าถึง9 โมงเช้าหนูใช้เสียงตลอดเวลาหนูก็เหนื่อยอะค่ะหนูก็แค่อยากจะพักบ้าง
อ่าฮะ
ใช่แต่ว่าหนูไม่ได้สิทธิ์ในการพัก เพราะว่าโอเคหนูยืนเวร6 โมง แล้วก็หนูไม่ใช่ยศพิเศษที่จะได้สิทธิ์พักเวลามี story หนูก็เลยต้องมายืนเวร6 โมงเช้าถึง9 โมงอีก3 ชั่วโมง
เออมันมียศพิเศษด้วยเหรอ
ยศ
มีครับ
พี่หนูค่ะเนี่ยปฏิบัติการพิเศษก็คือตอนแรกที่ว่ามีเรื่องปัญหาเรื่อง taser ค่ะนะก็คือที่หนูถือไม่ได้ แต่ว่าหนูอะจำเป็นที่จะต้องใช้แต่หนูถือไม่ได้ ก็นั่นก็ส่วนหนึ่ง
เอา
ใช่ค่ะ เพราะหนูเคยโดนปรับไปแล้ว100,000เป็นกฎของหมอก็คือยศไม่ถึง แต่ว่าเอา taser มาถือ
แล้วเอางี้แล้วกัน คือเรื่องหมออะไอ้สวิตตี้มันรู้ดีกว่าพี่ เพราะฉะนั้นอ่ะเดี๋ยวพี่จะให้มันในนี่แล้วกัน เป็นการโหวตทีมผู้บริหาร
ใช่ หนูอยากให้เป็นการโหวตอะค่ะ เพราะว่าเลขาบางคนก็ถูกแต่งตั้งขึ้นมาจากการรู้จักกันนะคะ
มาได้งั้นเดี๋ยวพี่จะทำทีมผู้บริหารขึ้นมา
น่าสนใจ
ก็เหมือนสอสอเฮ้ยเมโลจิไอเรียไอเฮียสวีตี้อยู่ไหนเนี่ย
จ๋า
ไอ้เปียก
อยู่นู่นครับนะ
จะตึงเพื่อ
อยู่คุยกับนายไอ้อยู่คุยกับ
ช่วยช่วยเรียกมันมาหน่อยดิเดี๋ยวเรา
หมอ
จะตายแล้ว
เราต้องคุยกันเพื่อไอ้นี่ละเป็นเรื่องเป็นราวแล้ว
อันนี้ยังไงครับพี่ เรื่องไหน
เรื่องหมอ
ยังไงครับพี่
มาเดี๋ยวเฮ้ยแล้วมึงเสือกเฮียอะไรเนี่ย
อ๋อไม่ครับ ผมมาเหินเล่นแล้วพอดีเจอพอดีครับก็เลยแวะ
พี่มาช้าไป โอ้โหเสียชื่อหมด
ไม่มันยังไม่ช้า
ยังไม่ช้าไปอีกเหรอ
นะครับ
ว่าไง
ผมแบบอยากสอบถามนะครับ
สอบถามพ่อมึงสิ
ว่าสอบถามว่ามันจะมีแบบบัตรแก๊งที่เหลืออยู่กับแก๊งที่แบบว่ายุบไปแล้วบ้างไหมครับ
ทำไมอ่ะ
พอดีว่ามันมีโจรใช่ไหม
เออ
แต่ว่าทีเนี้ยไอผมถามไกอาครับ
อ๋อเป็นไปได้ เป็นไปได้เพราะว่าบางคนเขายังไม่ยอมเอาเข้ามากลางคืน
เพราะว่าไกอาครับเขาโดนโจรปล้นถูกไหม
เออ
เขาบอกว่าคนนั้นน่ะมีบัตรแก๊ง แล้วเขาก็บอกว่าเพื่อนเขาอ่ะบอกว่าตำรวจเจียวโจรไปอ่ะชื่อว่าเขียวแต่พวกผมไปดูในรายชื่อครับ มันมีเขียวเดียวคือเขียวคาเมลอนครับ ซึ่งโจรน่ะมันใช้ปากฉลามแดงครับ แต่ว่าโจรอ่ะเอ้ยโจรน่ะมันใช้ปากฉลามแดงแต่ว่าคนเขียวคาเมลอนเขามีแค่มีดกับไม้แดงครับ
อ๋อ
ก็เลยแบบสงสัยนิดนึงครับ
เป็นไปได้
เป็นไปได้
เป็นไปได้ เพราะว่าบางคนเขาก็ไม่ได้เข้ามานี่
อ๋อ
เขาก็ไม่ยอมเข้ามาคืนถึงแม้ว่าเราจะตามแล้วถูกต้องไหมตุ๊ด
ครับนะ
ครับนะพ่อมึงสิเออโทษทีโทษที
ครับรู้นะครับ
โอเค
สอบถามมาเฉยๆครับนะ
มึงอยากฟังอะไรมันๆปะล่ะ
เรื่องอะไรนะ
มึงตรงไปบนเวที
ผมกำลังหาเหินเล่นอยู่ตอนนี้
มึงตรงไปบนเวที แล้วมึงจะรู้ว่าสงครามโลกมีจริง
พี่ต้องเตรียมแบบเตรียมใจดีๆนั่นก่อนขึ้นไปอะ
เออจริง
ผมบอกพี่นะครับ ผมคิดว่าแล้วครับ
จริงๆนะพี่
เฮ้ยมึงเรียกสวิตตี้มาดิจะคุยเรื่องนี้ก่อนเดี๋ยวกูลืม
สวิตตี้บอกว่าแป๊บค่ะ
เอางี้เมโลมึงฟังนะ
ครับ
เดี๋ยวมึงให้สวิตตี้ใช่ป่ะจัดทีมบริหารหมอมาสองชุด แล้วก็ให้เขาโหวตเลยว่าจะให้ทีมไหน
ครับ
ได้ขึ้นเป็นผู้บริหาร
ครับ
โอเคนะ โอเคป่ะจิไอ้ครู
จริงครับโอเคครับ
โอเคตามเสียงประชาธิปไตยก้าวไกลคือโนหนึ่งแค่นั้นเอง
ถูกครับถูกครับถูกครับ31
ถูกต้องเพราะถ้าเกิดว่าก้าวไม่ไกลก็นี่ครับตกระหว่างทาง เอางี้แล้วกันไอ้โบ๊ทนี่เดี๋ยวจะให้ทำไอ้นี่มึงอ่ะน่าจะรู้จักคือน้องสองคนเนี่ยคือเขาเสนอทีมบริหารอีกทีมหนึ่งขึ้นมาแข่งขัน ก็คือทีมคนชื่อไอ้นี่ออตโต้แอดด้าอะไรสักอย่างนึงอะ
ใครใครไอ้จอง
พี่ออโต้ค่ะพี่ออโต้
ออโต้แอดด้าอะไรเนี่ย
โต
มึงก็
โดนแบน14 วันไม่ใช่เหรอ
พี่เด็กชัย
มึงก็เอาอย่างนี้เลยคือเดี๋ยวมึงอ่ะก็คือกรุ๊ปหมีกรุ๊ปหนึ่งใช่ไหมแล้วก็มีอีกกรุ๊ปหนึ่งใช่ป่ะ ก็คือมึงให้เขาชูนโยบายมาก่อนเลยที่ทำได้จริง แล้วเดี๋ยวเรามาโหวตกันให้หมอโหวตเลยว่า เขาจะให้ กรุ๊ปไหนเป็นผู้บริหารแต่ว่าการลงคะแนนเสียงเดี๋ยวจะดำเนินการแบบลับ
ๆได้
โอเคนะ
ได้พี่
โอเคแล้วจะเริ่มเมื่อไหร่
เริ่มเมื่อไหร่ให้มันเคลียร์เรื่องของออกหุ้นนี้เสร็จก่อนแล้วค่อยเริ่ม
โอเคได้ตามนี้จบป่ะ